เฮ้ย ยายจันท้ายซอยน่ะเขาใส่ทองเส้นขนาดนี้นี่
แม่ฉันกลับมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
มีอะไรกินบ้างอะหิว
อุ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆวันนี้วันอะไรอย่าเพิ่งเรื่องพูดเรื่องกินข้าววันนี้เงินเดือนแกออกไม่ใช่เหรอ มา นั่งนี่ก่อนมานั่งนี่ก่อนเร็วมานั่งนี่ก่อน
อะไรอะแม่
เงินเดือนแกออกไม่ใช่เหรอ
แหมแม่ฉันยังไม่ทันได้กินข้าวเลยพูดเรื่องเงินซะละ
ไม่เป็นไรลูกรักแม่เตรียมกับข้าวกับปลาไว้ให้เรียบร้อยแล้วจ้ะ นับนานจังเลยเนาะ
อ่ะ อันนี้ค่ากับข้าวเดือนนี้ 5,000
ขอบใจลูกรัก
อ่ะ
ขอบใจจ้ะลูกรักแหมแม่นับก่อนนะนับก่อนนะ ครบพอดีจ้ะลูกรักจ๋านั่งอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวแม่จ๋าน่าจะไปยกข้าวยกปลามาให้นั่งอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ
รีบไปเถอะแม่ฉันหิวข้าวละ
จ้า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 
เฮ้ยมีวันเดียวนี่แหละมั้งที่ฉันไม่โดนด่าวันที่เงินเดือนออกเนี่ย
มาแล้วค่ะลูกรักจ๋า
ฮะแม่ น้ำพริกอีกแล้วเหรอ ฉันให้ค่ากับข้าวแม่ตั้งเดือนละ5,000น่ะไหนแม่บอกว่าเดือนนี้จะไม่ได้กินน้ำพริกแล้วไง
ลูกจ๋า กินน้ำพริกเนี่ยดีไม่เห็นเพลงเขาร้องหรือไง กินข้าวกับน้ำพริกเนี่ยสวยนะลูกรู้หรือเปล่าแล้วเนี่ยผักต่างๆเนี่ยวิตามินเยอะทานไปเถอะลูกนะ
ฉันอยากรู้จริงๆเลยแม่เอาเงินไปใช้อะไรนักหนาเนี่ย
นี่แกอย่าบ่นมากเลยนะมีอะไรมันก็กินกินไปเถอะแกมีหน้าที่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นะวะเฮ้ย ถึงเวลาเงินเดือนมาออกมาก็ต้องมาให้พ่อให้แม่แม่จะไปใช้อะไรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งกินกินไปอย่ามาบ่นเด้อ
โอ้ยแม่แต่มันเกินไปจริงๆนะแต่ละวันฉันได้กินแต่ผักต้มกับน้ำพริกเนี่ยทุกวันเลยอะ
ก็ยังดีกว่าไม่ได้กินไหมฮะ แกจะบ่นอะไรนักหนาเนี่ยฮะอุ้ยรำคาญจริงๆเลยฮะเดี๋ยวว่าโน่นว่านี่สารพัด
แม่แต่มันเดือนละ5,000เลยนะ มีแต่ผักกับน้ำพริก
บ่นอยู่ได้สรุปแกจะกินไหมฮะถ้าไม่กินฉันก็จะเก็บละ
เออฉันกิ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 นโอ้ ต้องกินสิไม่มีอะไรกินแล้วอ่ะ
แล้วก็กินด้วยนะกินแล้วเสร็จแล้วไปเก็บดอกไม้เตรียมสลุงเตรียมขันดอกอะไรให้ฉันพรุ่งนี้ฉันจะไปวัดเข้าใจไหม
จ้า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 แม่แม่บังเกิดเกล้าโหใช้คุ้มมากเพิ่งกลับมาจากทำงานเนี่ย แม่ เสร็จหรือยัง จะแต่งองค์ทรงเครื่องอะไรนักหนา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว มันเร่งอะไรนักหนาเนี่ยโอ้ เสร็จแล้วไปกันได้ละ
โหแม่ ฉันนึกว่าตู้ทองเคลื่อนที่ แม่จะใส่ในนักหนาเนี่ย
ก็ไปทำบุญก็ต้องแต่งตัวให้สวยๆหน่อยเงี้ย
นี่แม่จะไปวัดไปทำบุญหรือแม่จะใส่ทองไปอวดกันเนี่ย
นี่แกจะไปรู้อะไรฮะ ยายจันท้ายซอยน่ะเขาใส่ทองเส้นขนาดนี้นี่แถมเขาถึงพูดว่าลูกเขาไปทำงานที่กรุงเทพนะส่งเงินส่งทองมาให้ อวดลูกเขาจะตายอยู่แล้วฉันยอมไม่ได้ ต้องอย่างนี้บ้าง
พ่อแม่เขาจะอวดก็ช่างเขาสิแม่จะไปอวดกับเขาทำไม
แกจะมายุ่งอะไรกับฉันฮะโอ้ยให้ก็ให้แล้วสิฉันจะไปทำอะไรกับเรื่องของฉันเร็วลูกไปเร็วๆไปวัดกันเร็วๆไม่ทันสายหรอกเร็วสิ
จ้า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 โอ๊ย
เร็วๆชักช้าอยู่นั่นน่ะมัวแต่บ่นมัวพูดเยอะพูดมากพระจะฉันเพลอยู่แล้วน่ะ
จ้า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  ถ้าโดนโจรปล้นสักวันฉันจะขำให้
แหมยายจันมาเร็วจริงๆเลย นี่ดิ ยาย เดินมาเหรอวันเนี้ย
เดินมาออกกำลังกาย
โอ้ โอ้โอ้คอสวยเปลี่ยนสร้อยใหม่เหรอยาย
ใช่
อืม
ลูกสาวส่งมาให้ ส่งตังมาให้ไม่รู้ซื้ออะไรก็ซื้อทองมาใส่
โอ้น่าจะซื้อร้านเดียวกันเนาะ ลายเหมือนกันเลยจ้า สวยเหมือนกันเลยเนาะเส้นใหญ่กี่บาทละเนี่ย
5 บาท
ฉันน่ะก็เปลี่ยนมาเหมือนกันนั่นแหละยายเนี่ย เส้นเก่ามันขาด ก็เลยเปลี่ยนเนี่ย5 บาทน่าจะเท่ากับยายนะ ประมาณ100,000นะยายนะ
เออเหรอจ๊ะ
จ้ายายนี่ยายจำได้ไหมลูกสาวยายหลงอะที่ไปอยู่กรุงเทพเมื่อเป็น10 ปีที่แล้วเนี่ยฉันพูดแล้วพูดอีกอะไม่น่าเชื่อเลยเนาะไปไม่รู้กี่ปีนึกว่าจะได้ดิบได้ดีนะยาย โอ้กลับมาอยู่ที่เดิมมาเป็นภาระให้พ่อให้แม่อีกเนี่ย
แม่ในวัด
เนี่ยฉันถึงบอกนะสุดท้ายนะก็ไม่พ้นพ่อพ้นแม่นะยายว่าไหม
จริง
โอ้ สลดใจจริงๆยายแล้ววันนี้แกงอะไรมาล่ะใส่บาตรน่ะ
แกงเล
เออ อะไรแม่
นี่แกฉันจะไปงานแต่งงานนะ ต่อเนี่ย
งั้น
ฉันต้องรีบไปแต่งตัว
แม่ไปก่อนเดี๋ยวฉันอะไปไหว้พระที่ข้างๆตรงนี้ก่อนละกัน
อ้าว ไหว้พระเจ้าทันใจ
ใช่
เอายังไงดีล่ะเนี่ยแล้วแกจะทันไหมเนี่ยฉันจะต้องไปแต่งตัว
แม่ก็ไปก่อนไงไปแป๊บเดียวไปก่อนเลย
งั้นฉันไปก่อน
ได้
นะเร็วๆด้วยล่ะ
จ้ะ เฮ้ยแม่นี่เนาะ
เฮ้ย เฮ้ยอย่าเอาของฉันไปอย่า เอาฉันไปเฮ้ย เดี๋ยวฉันถอดให้จ้า
ถอดให้ดีอยากจับตัวฮะ
เอาไปจ้าเอาไปเอาไป แม่ ไอ้ชั่วไอ้เลวเอาของฉันไปทำไม ย
แม่
เอาของฉันคืนมานะ
แม่
แกไปตามมันมาเลยเร็วๆมันเอาสร้อยเอาทองฉันไปเร็วๆ
เนี่ยฉันบอกแม่แล้วใช่ไหมว่าอย่าใส่มาอวดคนอื่นแบบนี้
ขอฉันเคล็ดไปหมดแล้วไปแกไปตามมาให้ฉันหน่อยสิแกรู้เปล่า
โอ้ย
ทองเนี่ยตั้ง5 บาทนะคอเนี่ยแขนอีก5 บาทเป็น10 บาทเป็นแสนๆเลยแก
แม่ฉันไม่เอาชีวิตไปเสี่ยงตามมันไปหรอกนะ
เวนแกนี่กลัวอะไรแกไปแกสู้มันได้
โอ้ย
ไปเอามาเร็วๆ
ปล่อยมันไปเถอะแม่แค่ทอง10
โอ้
บาทอะ 2เส้นน่ะ
ยทองฉันกว่าฉันจะเก็บได้กว่าฉันจะเก็บได้แกรู้ป่ะมันเป็นแสนเลยนะแกไปเอามาเหอะ
โอ้ยแม่งั้นเงินฉันอะเป็นคนเอาให้แม่เองไม่ต้องไปเสียดายหรอก
แกให้ฉันก็เป็นเงินฉันไงฮะเป็นเงินแกได้ยังไงอะของของฉันน่ะฉันเสียดายอะไปยังทันอยู่นะ
โอ้งั้นแม่ก็วิ่งตามไปเอาละกันฉันไม่เอาละฉันไม่ได้ไปทำตามละ
เฮ้ยลูกเวร ฉันใช้อะไรไม่ได้เลยอะลูกเวรเนี่ยไปเถอะยังทันอยู่เร็ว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 อุ้ยเป็นแสนกว่าฉันเสียดายจริงๆนะ
แม่หยุดโวยวายก่อนได้ไหมอะไรเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
คอไม่ขาดก็บุญเท่าไหร่แล้วจะมาโวยวายเอาทองอีกมันไปนู่นแล้วมั้ง
อ๋อ